สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในสวนนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ก่อนได้นะคะ สนใจพันธุ์ไหนสามารถรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มาให้เลือกชมเลยนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้แล้วก็ add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้หนูพาไปชมกันเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ อันนี้กวนอูค่ะ ที่หนูบอกว่าตกพุ่มดีนะคะ ตอนนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งแล้วนะคะเผื่อใครสนใจ สำหรับกวนอูสีแดงนะคะ อันนี้เป็นปราสาททองนะคะ อยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะคะ ต้นนี้เป็นเทราปตีนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ กระถางนี้ใบแข็งต้นแข็งมากนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท นี่สีเขาจะเป็นออกแดงเขียวนะคะ ใบสวยมากเลยต้นโตนะคะอันนี้ อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูป้ายส้มนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นพระรักษานะคะ พระรักษาต้นละเจ็ดสิบบาท เส้นเริ่มชัดแล้วนะคะ สวยมาก อันนี้คือเป็นใบที่ทรงสูงไว้แล้วก็เส้นกระดูกดำนะคะ จังหวัดตรังนะคะ ตรังให้ไปหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นบอนโทนแดงนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ ต้นละห้าสิบกำเนิดทรัพย์สีโทนสวยเลย อันนี้เป็นหมอจินดานะคะ กระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นหมอที่สีชมพูนะคะ หูใบชิดนะคะ กระถางหกค่ะ อันนี้จะเป็นกล้องธรณีนะคะ อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้ rare item นะคะ ป้ายสวย หงดรุณนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ เป็นไม้ใบยาวค่ะ เริ่มกัดแล้ว Morning Star นะคะ อันนี้ต้นละเก้าสิบ สีสวยนะคะ เป็นไม้ที่ใบใหญ่นะคะ เวลาโตขึ้น นี่ ไม้สายประกวดค่ะนี้ หงเหินนะคะ ต้นละสามสิบห้านะคะสำหรับหงเหิน อันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาณเมืองนนท์กับ ดาวเคียงดินนะคะ ถ้าเป็นน้ำเมืองนนท์จะด่างจะอยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะ แต่ถ้าเป็นดาวเคียงดินที่ไม่ด่างจะอยู่ต้นละสามสิบห้าค่ะ อันนี้ไก่สวนแตงนะคะ ต้นละแปดสิบ ไก่สวนแตงนี่อันนี้สวยมาก เป็นเงานิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท มีแบ่งหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นนางมนโทนะคะ ต้นละห้าสิบบาท นางมนโทก็จะเป็นไม้ตับรามเกียรติ์นะคะ อันนี้นางกายะเกสีนะคะ ต้นละห้าสิบเป็นยักษ์นะคะ อันนี้ใบยาว อันนี้เป็นเมืองโกเกตหน้าแดงนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ หน้าสวยมาก แผงแดงนะคะ อันนี้เป็นมิ่งมงคลป้ายดำนะคะอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะรัตนบุรีนะคะหรือว่าพญาไกรสอนสิงหราชนะคะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทเดี๋ยวเขาจะกัดสีอีกนะคะซับพนมนะคะต้นละห้าสิบอันนี้เป็นไม้กระดูกชัดนะคะฝากรักค่ะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบใบกลมๆน่ารักมาก นี่นะคะเพชรจินดานะคะต้นละหกสิบบาทนะคะอันนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกหนึ่งชนิดสีชมพูค่ะเศรษฐีนวโกฏนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทชมพูสวยเลยแก้วมังกรนะคะต้นละห้าสิบอันนี้ไม้ใบเปิดค่ะกวนอูนะคะต้นละสามสิบห้าบาทอันนี้ก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะเทพคีรินทรนะคะต้นละแปดสิบบาทด่างสวยอันนี้เป็นบางแก้วนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวจะชมพูแจ่มกว่านี้อีกนะคะอันนี้จะเป็นคาถาสิงห์นะคะต้นละหกสิบ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะเวลาโตใบใหญ่มากหน้านี้จะเป็นหน้าชมพูนะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นหงเหินนะคะไม้เก่า สีสวยมากหงเหินเขาจะเป็นไม้พื้นขาวเขียวนะคะแล้วก็มีจุดแดง ข้างๆกันก็เป็นมัคควานรังสรรค์นะคะอันนี้เป็นรามสูรนะคะเริ่มกัดสีแล้วอันนี้จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเป็นกระถางหกนิ้วนะคะ อ้อมกอดขุนเขานะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็จะเป็นข้างในแดงนะคะขอบด้านนอกจะเป็นเม็ดๆอยู่ด้านนอกค่ะ อ้อมกอดขุนเขานะคะต้นนี้เป็นพรหมฤาษีนะคะก้านแดงอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับพรหมฤาษีป้ายสวยนะคะอันนี้ก็จะเป็น พญาหงส์นะคะกระถางหกมีหูใต้ใบนะคะเป็นไม้เก่าโทนออกสีส้มๆแดงๆอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะนกน้อยนำโชคนะคะอันนี้ได้สองต้นคู่เลยใบเขาจะผิวๆนะคะ นี่ใบดกอันนี้ต้นละเก้าสิบค่ะต้นนี้นางกิรินีนะคะต้นละเก้าสิบบาท แอบได้นกน้อยไปต้นหนึ่งด้วยนะคะโคนต้น ต้นนี้เป็นมนเทียนทองกระถางหกนะคะ นี่อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสีเขาจะออกส้มๆแบบนี้เลยลายสวยค่ะเป็นไม้เก่า ไก่เจ้าเล่ห์นะคะไก่เจ้าเล่ห์นี่ใบเปิดแบบนี้เลยนะคะกระถางหกนะคะฟอร์มกำลังสวยเลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะไก่เจ้าเล่ห์อินทรรังสรรค์นะคะอันนี้หน้าเริ่มมาแล้วอยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะต้นนี้หงดารุณนะคะอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทเป็นบอนใบยาวกัดสีนะคะเวลาโตตกพุ่มดีมากนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องธรณีนะคะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเป็นไม้ rare item นะคะป้ายสวย อันนี้เป็นหมอจินดานะคะกระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะสวยมากอันนี้เป็นหมอที่สีชมพูนะคะหูใบชิดนะคะกระถางหกค่ะเทพอมฤตนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาท กัดสีขาวค่ะอันนี้เป็นพญาพันวังนะคะหนูขออยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะหน้าแดงมาเลยเทพสถิตนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทสีสวย อันนี้เป็นโทนขาวนะคะสวยมาก พามาชมตอนช่วงกลางวันนะคะเป็นไม้เมล็ดนะคะอันนี้เขาจะเป็นไม้ใบยาว ใบแข็งด้วยนะคะตกพุ่มได้ดีค่ะข้างๆกันจะเป็นโทนแดง นี่ สีสวยมาก อันนี้สีกาญจนาเจนสองนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทค่ะดารานพรัตน์นะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ สายพระเนตรนะคะอยู่กับน่าจะเป็นพญามนอีกต้นหนึ่งอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสายพระเนตรคือกัดเต็มที่ไม่เหลือเขียวแล้วนะคะอันนี้เป็นนายเมืองค่ะไซส์นี้จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนายเมืองตับวีรชนอันนี้ประชานะคะไม้เก่าอันนี้อยู่ที่ต้นละเก้าสิบนะคะชมพูเส้นขาวอันนี้เป็นสุนทรภู่นะคะใบแข็งใบหนามากและเขาจะเป็นหน้าใบเงาเงานะคะ เนี่ยค่ะเหมือนฉาบสีชมพูไว้เลย สุนทรภู่นะคะ แล้วทนมากนะคะสำหรับสุนทรภู่อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะยังสวยเลย อันนี้ก็เป็นกาคาบพริกนะคะ กาคาบพริกอันนี้พอเขาเพิ่งเติมดินกระถางใหม่ให้นะคะ นี่กำลังฟูสวยเลยเจ้าสาวนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบแข็งนะคะเจ้าสาวจะป้ายนะคะ พรไอ้ไข่นะคะใบกลมๆนะคะด้านล่างก็ใช่นะคะมุมขวาจอเนี่ยค่ะพรไอ้ไข่อันนี้ต้นละแปดสิบนะคะเป็นไม้ที่กลมชมพูสวยมากนะคะไก่จินดามณีนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละแปดสิบบาท เป็นไม้ตระกูลตับไก่นะคะอันนี้เป็นทุ่งสีทองนะคะต้นละห้าสิบ เนี่ยค่ะเริ่มกัดสีแล้วทุ่งสีทองค่ะอันนี้เป็นมนเทียนทองนะคะต้นละห้าสิบ ก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นพื้นเขียวมาก่อนนะคะมนเทียนทองอันนี้เป็นสองฝั่งโขงนะคะต้นละห้าสิบ นี่เม็ดสองสีค่ะ สวยมาก ซับรุ่งโรจน์นะคะ ต้นละหกสิบไม้ป้ายด้วยนะคะ ซูสีไทยเฮานะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบบาท โทนแดงนะคะ อันนี้เป็นลัก เอยนะคะ ลักเอย นี่ อันนี้ต้นละห้าสิบนะคะ ก็จะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ อันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะ จะเป็นหน้าชมพูนะคะ ต้นละห้าสิบผีเสื้อสมุทรใบใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมต้นแม่ค่ะอันนี้ซวงอีสานนะคะ อันนี้สี่นิ้วต้นละหกสิบบาท เป็นไม้ใบไทยแล้วก็ป้ายชมพูมาด้วยนะคะ ต้นนี้จะเป็นทองหล่อนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท ทองหล่อเป็นไม้ป้ายนะคะเนี่ยค่ะ เป็นไม้ใบไทยนะคะ นี่เลยจะออกป้ายตั้งแต่เด็กเลยค่ะ อันนี้เป็นเลิศมงคลนะคะ ต้นละห้าสิบอันนี้ก็จะเป็นไม้โทนแดงนะคะ สีแจ่มมากนี่ค่ะ ฟอร์มคอมแพคสวยเลย ชื่อดีเลิศมงคลนะคะ อันนี้เป็นมิตรไมตรีนะคะ ต้นละห้าสิบมิตรไมตรีจะข้างในแดงนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหนุมานตัวเก้าค่ะ ต้นละเจ็ดสิบบาทหนุมานตัวเก้าจะเป็นไม้ป้ายนะคะ ใบแข็ง อันนี้สีหวานมาก ชื่อว่าสาวบ้านใหม่นะคะ ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ซับอำนวยนะคะ ต้นละห้าสิบซับอำนวยก็จะเป็นไม้ออกขาวเขียวนะคะ แล้วก็สามารถกัดชมพูได้อีกนะคะ ต้นนี้เป็นบังเกิดเกล้านะคะ จะป้ายสวยเลย นี่โทนสีเดียวกับสยามนฤมิตนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ บังเกิดเกล้า อันนี้ลูกไม้นะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบเป็นลูกไม้สีชมพูนะคะเนี่ยค่ะ ชมพูขาว สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ